สวัสดีค่ะผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ เมื่อวานนี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยชุดช่างพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาชุดขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลชุดช่างพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลขนาดหกนิ้วลึกเก้าสิบเมตรที่บ้านเกาะยวนหมู่ที่สามตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูลทั้งนี้ทำถังเก็บน้ำลงปั๊มแล้วเสร็จปริมาณน้ำที่คาดว่าจะได้รับ ห้า ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงราษฎรได้รับประโยชน์ ยี่สิบหก ครัวเรือน หนึ่งร้อยสิบห้า คนณบ้านเกาะยวนหมู่ที่สามตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูลและนี่ก็เป็นภารกิจของ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ